อ่าดีใจมากครับวันนี้ที่มาร่วมงานที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับผมแล้วก็มีสิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งดีๆนะครับที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ฝากทุกคนเอาไว้นั่นคือเรื่องของการใช้น้ำนะอย่างประหยัดแล้วก็รู้คุณค่าของน้ำนะซึ่ง ตัวผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะประหยัดในการใช้น้ำวันหนึ่งอาบน้ำกี่ครั้งรู้ไหมฮะ วันละหนึ่งครั้งพอ อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะในเรื่องของความสะอาดแต่ว่าโอเคช่วยประหยัดน้ำถ้าคิดในแง่ดีคือช่วยประหยัดน้ำได้ เพราะว่าคืออย่างผมเนี่ยผมคิดว่าเฮ้ยวันหนึ่งเรากลับบ้านใช่ไหมทำงานมาเหนื่อยๆใช่ไหมเราก็คิดว่าเฮ้ยมันก็ น่า เออคือผู้ชายไงคือผู้ชายไงแต่ว่าตอนเช้าเนี่ยต้องอาบเพราะว่าเราต้องไปทำงานเจอคนเนี่ยอย่างวันเนี้ยก็ไม่ได้อาบมาวันเนี้ย ล้อเล่นล้อเล่นอาบมาแล้ว ไม่เชื่อลองกอดปะล่ะ <laughs> ผมชอบมากเลยที่ ที่ไม่มีความคิดเลยนะเรากอดปะล่ะฮ่า วิ่งเข้าใส่อย่างเดียว นะฮะก็ฝากทุกคนนะฮะช่วยกันประหยัดน้ำแล้วกันนะครับผมเพราะว่าน้ำก็เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็จำเป็นกับ พวกเราทุกคนนะฮะในเรื่องของการอุปโภคบริโภคต่างๆนะครับผม แล้ววันนี้ครับมีหนึ่งเพลงสุดท้ายมาฝากทุกคนกันนะครับไหนใครเคยดูละครเวทีสี่แผ่นดิน The Musical บ้างครับผม นี่ มีหนึ่งเพลงครับที่เป็นเพลงที่ ร้องแล้วก็ทำให้พวกเราชาวไทยทุกคนได้นึกถึงนะครับผมสิ่งต่างๆที่พระเจ้าอยู่หัวของเราได้ทรงทำให้กับคนไทย นะครับอยากให้ทุกคนนะฮะวันนี้ฮะใครก็ตามที่ร้องได้นะครับช่วยกันร้องเพลงดังๆให้กับ พระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับในหลวงของแผ่นดินครับผม
มอง เห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสอง ก้มลงกราบด้วยหัวใจ มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วอาณาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้า หมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ยังมีหวัง ในหลวงของแผ่นดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วพานในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนานตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น
ขอบคุณมากนะครับวันนี้ที่มา ฟังเพลงด้วยกันนะครับผมแล้วก็มาร่วมกันนะฮะ ในวาระมหามงคลนี้นะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ มาช่วยกันร้องดังเลยแล้ว
ในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็กจนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม
ขอบคุณนะครับผมพี่น้องชาวไทยด้านหลังด้วยนะครับวันนี้ที่มาร่วมงานนะครับผม ท่อนสุดท้ายท่อนนี้ครับผม
ในหลวงของแผ่นดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วพานในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็กจนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม
ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กันเดอะสตาร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ขออนุญาตเป็นตัวแทนมายืนใกล้
อนุญาตครับ วันนี้แต่งตัวสวยมากเลยครับผม
โอเค ขอบคุณมากค่ะนะคะ ซึ่งวันนี้จริงๆเป็นวันมหามงคลที่เราทุกคนพร้อมใจกันมาถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รวมถึงกันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับผม
ในในวันนี้ก็มานะคะเจอเจอกับแฟนคลับรวมไปถึงประชาชนที่บริเวณด้านหน้าการจัดงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้ว
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
รู้สึกดีใจมากครับวันนี้แล้วก็เอ่อรู้สึกว่ามันคือพลังอันยิ่งใหญ่นะครับที่พวกเราชาวไทยทุกคนได้มีโอกาสมาร่วมกันถวายพระพรให้กับพระองค์ท่านในวันนี้ครับแล้วก็รู้สึกได้ถึงความถึงความสุขแล้วก็ความจงรักภักดีของพวกเราชาวไทยทุกคนจริงๆในวันนี้นะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อีกสักหนึ่งคำถามมาแล้วกันเมื่อกี้พูดถึงคุณพ่ออยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับพ่ออยู่สุพรรณครับ
ได้โทรไปบอกรักคุณพ่อหรือยังเอ่ยวันนี้
วันนี้พ่อเข้ามา
อ๋อ
พ่อเขาขึ้นมาที่กรุงเทพครับผมแล้วก็แบบมาหาลูกชาย
ค่ะ
แล้วก็ได้มีโอกาสได้กอดท่านบอกรักท่านแล้วก็ขอพรจากท่านแล้ววันนี้เรียบร้อย
ค่ะ โอ้ยน่ารักไหมเอ่ยน่ารักปรบมือหน่อยแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
น่ารักมากน่ารักมากนะคะแล้วก็ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ค่ะอยากให้กันฝากผลงานว่าตอนนี้มีผลงานอะไรให้แฟนๆได้ติดตามบ้างค่ะ
ครับ ครับ ตอนนี้ก็มีผลงานรายการสี่โพธิ์ดำนะครับผมดูกันไหมฮะสี่โพธิ์ดำนี่นะครับทุกคืนวันพุธนะครับสี่ทุ่มยี่สิบทางช่องวันนะครับผมแล้วก็ซิงเกิลใหม่ครับกำลังทำอยู่ครับไม่นานเกินรอได้ฟังแน่นอนครับผม
ค่ะ โอเค วันนี้นะคะอิ่มอกอิ่มใจกับวันมหามงคลแล้วและรับความสนุกสนานไปแล้วกับกันเดอะสตาร์ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งัค่ะ
ขอบคุณมากคร บขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่ะกรี๊ดสิกรี๊ดหน่อยแล้ว โอ้โหวันนี้เต็มอิ่มจริงๆนะคะ